วันนี้นะคะก็จะมา
ทำก็ถูกแล้ว
นวดหน้านะคะ เพราะว่าเป็นคนมีฝ้าเยอะ
ปัญญามาจากไหน
ฝ้า
มาจากการสวด
อันนี้กล้องมันหลอกปะเนี่ย ฝ้านะคะฝ้าอันนี้ฝ้า
ทำไมบางคนคิดออกบางคนคิดไม่ออก
เป็นฝ้าหลายค่ะโพดทีนี้ก็เลย
คิดช้า มันจะคิดออกมันเวลา
ตอนแรกอายุน้อยๆก็บ่ค่อยมีฝ้านะ
แต่บางคนคิดเร็วมันก็คิดได้ไว แต่ถ้าคนอยาก
ค่ะพออายุหลายแล้วก็พออายุขึ้นเลข5 ปุ๊บ
คิดได้ ไวๆก็มาพิจารณา
ฝ้าหลายคัก
เอ๊ะสวดมา2-3 เดือนแล้วมัน
หลายคักเนาะตะกี้ก็
ผลมัน
จั่งซี้เนาะ
ไม่เกิด เป็นเพราะบท
ฝ้าก็ขึ้นเต็มเลย
เป็นเพราะบทสวดหรือเปล่าเป็นเพราะฤาษีหรือเปล่าเป็นเพราะคำท่องหรือเปล่าไม่ใช่
ก็เลย ลองใช้วาสลีนในการนวดนะคะ
เป็นเพราะตัวเขาเอง
พอลองใช้เบิ่งแล้วปรากฏว่า
ทำยังไง
มันดีอยู่
มันก็ต้องพิจารณา
มันก็ดีขึ้นเนาะ
อธิษฐาน
วิธีการนะคะก่อนนอนเรา
มากขึ้นไหม จดจ่ออยู่มากขึ้นไหม
ก่อนนอนเราก็สิลง
มีความเพียรมากขึ้นไหมอะไรแบบนี้
พอลงเนาะ
มันก็จะพิจารณาไปเรื่อยๆมันก็ทำ
อันนี้แล้วแต่ผิวหน้าคนนะคะเพราะว่าอันเนี้ยพอดี
มันก็จะเกิด ที่มันช้ามันไม่ได้พิจารณา
เฮ็ดแล้วอะ
อารมณ์มันแน่น
มันได้ผลนะ ก็เลยลองเบิ่งปรากฏว่ามันได้อยู่
อยู่กับโลก อย่างมีอารมณ์ตัดรอนที่เราไม่อยู่
มันได้ เนาะ
อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดอะไร
เพราะอายุมันหลายอะเนาะตอนแร กก็บ่มีสิวมีฝ้าหรอก พออายุหลายขึ้นปุ๊บอ้อ
วันนี้สวดมนต์แล้วมีอาการคลื่นไส้
ฝ้าขึ้นมาเต็มรถแล้วนะ ฝ้าขึ้นมาหลายหลาย
เกี่ยวกับภพภูมิหรือเกี่ยวกับกรรมของหนู
หลายคัก ก็เลยอ่ะลองเบิ่งเนาะ
ตอนนี้ยังไม่รู้หรอก
ได้บ่ปรากฏว่ามันได้
สิ่งที่เกิดยังไม่รู้หรอก
มัน
ก็ยังใหม่ๆมันก็เกิดจากกรรมมันเกิดจากภูมิ
ก็ค่อยๆหายอยู่
มันเกิดจากภูมิที่เกี่ยวข้องกับเรา
ก็สิเริ่มเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้มื้อแรกนะ
เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ญาติเราก็ได้
พอดีใช้มาเป็นหลายเดือนแล้ว
เกิดจาก ธาตุทั้งสี่ที่เรา
ใช้นวดหน้าเนาะใช้วาสลีนนวดหน้ามาเกือบ2 เดือนแล้ว
เวลามีงานบุญหนูชอบออกโรงทานชอบทำของอาหารแจกคนอื่นไหมครับ
ก็เลยเห็นว่ามันค่อยๆจางลงเนาะ ตะกี้มันก็สิเป็นแบบ
ก็ดีอยากรู้ด้วย
เห็นชัดๆเนาะ
เป็นทาน
ก็เลย
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งเอ้าก็ว่าได้สิเนาะ เลย
บุญเนี่ยหลวงตาบอกว่าให้ทำให้มันหลากหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่างหลวงพ่อ หวังไว้ไง ในสิ่งฝันแล้ว
มันก็ดีขึ้นไคแหน่อยู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไคแหน่อยู่
รู้ก่อน หนังตาเป็นคนมีกายตาเป็นรู้
หน้าบ่ค่อยมีปัญหาค่ะตอนเด็กตอนอายุทันถึงเลข5ก็
พิจารณา
หน้าเป็นคนบ่ค่อยแต่งเป็นคนบ่ค่อยแต่งหน้านะ
จากนั้น ก็สวด
บ่ค่อยแต่งหน้าแล้ว
ไปจริงจัง พิจารณา ก็บันทึก
ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆปรากฏว่าเราบ่มักทาครีมกันแดดนะ
ที่สามารถสาธุ โมทนาบุญกับผู้ที่ทำบุญในโลกทุกคน
เพราะว่า ออกแดดออกหยังก็บ่ค่อยได้ทา
ใจบุญด้วยกันนะจ๊ะ
อันนี้เริ่มมาบำรุงเนาะ
ที่ลงเพื่อคุณกันนะจ๊ะอะไรแบบนี้
บำรุงก็เอ้ามันคือได้อยู่เออ
คือมันบุญนะพออารมณ์เสียก็ทำบุญ
พอได้ก็ อยาก
มันเสียอยู่แล้วไม่ดีไม่ดีบุญนี้
เออ เออ
ครับ
แต่เราทำบุญ
อืม
ไม่มีใครทำได้วันสองวันหรือเดือนสองเดือนหรือปีสองปีหรอกไม่ใช่
อืม ก็
ดีจนทำจนตาย
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้บุญที่เราเก็บมามันรั่วไหลครับ
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย
มันไม่มาบุญ
ครับ
มันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไป ความเคยชินความเสียก็มากขึ้น
ครับ
บุญก็ไม่เข้า มันคนละคลื่น คนละอารมณ์
คนละคลื่น
ท่านให้ดู ก่อนนี้นะสองคนเนี่ย ถ้าบุญเหมือนกันแท้ๆ
เลข5 แล้วค่ะ
ครับ
แต่บุญทั้ง 30 ล้านอยู่ตายก็ตามแต่อีกคนอารมณ์เสียบ่อย
เลข5 แล้วไม่ได้ใช้เลย ใช้น้อยมาก
แต่บางคนเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยเสีย
ก็จะทำให้ดู
พอตายไปแล้วรู้เปล่าว่าความสว่างต่าง
ว่ามันทำได้
คนที่อารมณ์ไม่เสียสว่างมากเลย
ครับ
เพราะตอนนี้ก็มนุษย์อยู่เขาเก็บ ไอ้คนที่อารมณ์เสียบ่อยๆความสว่างต่างกัน
ก็ วันนี้นะคะ
เท่ากันก็ได้ไม่เท่ากัน
ซึ่งมันก็จะไม่มากเท่าไหร่นะ
ทำตอนมีรูปมีนามมีกายมีใจ
ก็จะมีอยู่มี
ออกจากร่าง
มันไม่ได้ว่าหมดนะ
รูปธรรมมันเป็นนาม
นี่
เป็นวิญญาณเป็นผี
มันก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ แบบเนี้ย
ไปจากมนุษย์
เห็นไหมคะ
ตั้งแต่มนุษย์ที่มีรูปมีนาม
แบบเนี้ย เนี่ย
ในโลกวิญญาณเขาดูที่แสงสว่าง
ซึ่งมัน ก็ดีอยู่เนาะ
ที่มนุษย์แสงสว่างก็
คือเป็นฝ้าเยอะเลยอะ
ให้สังเกตเวลามีงานใหญ่ๆ
ถ้าเยอะจริงๆมันก็จะแบบ มีฝ้า
เทวดาที่มีความสว่างมากมันก็อยู่หน้า เทวดาที่มีความสว่างน้อยๆก็อยู่นู่นนะ
สังเกต
หลวงตาฝึกเด็ก ให้มันเข้าใจที่ถ้ำเหมือนกันสมัยก่อน
เยอะ
ที่เอาเด็กมาส่งเรียน ให้มันสวดมนต์ทุกวันคนมันต้องทำได้นะ มันยังบอกเลยว่า
ก็จะมีครีมอีกตัว
เวลาหนูมานั่งอยู่หน้าหลวงตาเนี่ยหนูไม่ได้อยู่
ที่ใช้ก่อนนอน
หนูมีความรู้สึกว่าอยู่โน่นน่ะ
ก็คือดูมาจาก
อยู่เลยถ้ำไปอีก
โอ้โห
เพราะเหตุไรมันถามนะ
ครับ
เพราะเหตุไร ก็เพราะมันไม่ได้บุญมาก เทวดาเขาลงมา
TikTok นี่แหละค่ะ
เขาก็ผลักจิตออกไปโน่นไง
โดนแสงสว่างผลักออกไป
มันนั่งอยู่ก็จริงอ่ะ
ครับ
กายมันนั่งก็จริงจิตมันอยู่นู่นไง
โอ้ วันนี้มีเทวดาลงมานั่งเยอะหรือเปล่า
ถ้าเขาว่างเขามา
เพราะว่า
ถ้าเขาไม่ว่างเขาว่าง
อ่า
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่า
ก็ถ้า
เวลาที่เราสวดมนต์แล้วเราไม่ได้กราบพระไม่ได้มองภาพพระ
ก็คือจะพยายามทำทุกวันก็ประมาณสัก
เราก็อย่าคิดตรง
5 นาทีคือถ้า
ครับ
เราก็
เราทำเราก็จะทนนิดนึงนะ
คิดโน่นคิดนี่
เพราะว่า
มันอยู่ที่คลื่นเราไปไหน
บางทีแบบ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก
คลื่นตอนที่สวด
นะ
ถ้าเราเบาเราเดินเนี่ย
นวด
คลื่นมันเบามันสว่าง
ทำไปเรื่อยอะ
ถ้าเราคิดไปโน่นคิดไปนี่เนี่ย มันก็สว่างเหมือนกัน แต่มันลดลงเพราะความคิดมันก็มาด้วย นั่นเป็นมโนกรรม
อืม
เข้าใจไหม ถึงดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นความสว่างมันก็ไม่เหมือน
ครับ
ถ้าคน สวดเยอะบ่อยๆเนี่ย
อ่า
มันจะรู้ เวลาไปไหนมันจะรู้ว่า พลังบุญ
ฝ้า คือฝ้า
พลัง คลื่นของจักรพรรดิหรือ
มันแบบมันเป็นฝ้าเนาะ
อยู่กับ
วัยที่ด้วยวัยที่มากแล้วอะไรมาเนี่ยค่ะ
มันใช้เวลา มันเป็นความรู้สึกว่าเราได้บวชเราสามารถจะแผ่ได้อะไรได้
ก็
ครับ
เรามีปัญหาเยอะ
ทีนี้มีคน
เพราะเราไม่ค่อยชอบแต่งหน้า
สงสัยต่อว่า เวลาที่สวดมนต์นะครับเราควรจะอยู่กับบทสวดหรือควรจะคิดหรือควรจะไม่คิดหรือควรจะต้องนิ่งหรือจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยชอบทำอะไรเลยมาเนี่ย ใช่ค่ะ ก็ดีเนาะ
ถามดีมากเลย
ครับ
ใหม่ๆอย่าไปจดจ่อกับบทสวดอย่างเดียวอยากให้ความรู้พิเศษอะไรเนี่ยอย่าไปคิด ถ้าเราจดจ่อบ่อยๆบางคนขี้เกียจ
ก็มีนะคะก็มันก็มีบ้างอะไรมา
สวดให้คนละคนรวมสวดไปอะไรประมาณนี้
ครับ
ให้แผ่ตอนที่สวด
แต่ตอนที่สวด
แผ่ใครก็ได้ บิดามารดาหมู่ญาติที่ทำงานใครก็ได้แผ่ พอมันไม่อยากแผ่มันก็มาสวดเอง
ครับ
แล้วก็พิจารณาไปด้วยก็ได้
ครับ
ก็บันทึกบุญไปด้วยก็ได้
อื